สวัสดีครับ พบกับ PG Hardware ทาง YouTube พี จี Techs นะครับ ช่วงนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนัก หลายๆคนก็คงต้อง work from home กัน ซึ่งก็เนาะงาน work from home เนี่ย เราก็ต้องทำกันในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วซะส่วนใหญ่ แล้วคอมพิวเตอร์เนี่ย เครื่องยังไม่ได้เปิด พอเราเปิดเครื่องปุ๊บ มันใช่ว่าทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อยในทันที มันจะต้องกว่าจะเข้า power on self test ผ่าน BIOS กว่าจะโหลด โอ เอส กว่าจะนู่นนี่นั่น แล้วไหนจะ start up โปรแกรมเราอีกล่ะ มันต้องใช้เวลาในการเปิดอย่างแน่นอน เฮ้ย อย่างเรามาถึงโต๊ะทำงานเวลาสมมุตินะครับ แปดโมงครึ่งเนี่ย ทุกวัน เราจะมีวิธีสั่งเปิดคอมให้พอเรามาถึงโต๊ะแล้วเราเริ่มทำงานได้ทันทีไหมนะ ในคลิปนี้เราจะมาสอนตั้งเวลาเปิดคอมอัตโนมัติด้วย RTC Alarm กันครับ เพื่อที่ว่าตั้งเวลาเปิดล่วงหน้าปุ๊บ เรามาถึงที่โต๊ะ คอมเปิดเสร็จหมดแล้ว เราสามารถเริ่มทำงานได้ทันทีก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เมนบอร์ดแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ มันดันใช้คีย์ไม่เหมือนกันเนี่ยในการเข้าตั้งค่า BIOS หรือ ยู อี เอฟ ไอ เนี่ย ถ้าถามว่าดูได้จากไหนเหรอครับ ไม่ยาก หนึ่ง คู่มือที่ให้มากับมัน กับ สอง เอาไป search ดูของรุ่นนั้นบนเน็ต มันจะมีบอกอยู่ครับว่าเราต้องใช้คีย์อะไรในการเข้าการตั้งค่านี้ เปิดเครื่องซึ่งของเราเนี่ยนะครับ ASUS ที่ใช้ BIOS เก่าๆ ใช้ delete ย้ำนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน กด บางทีมันก็อาจจะไม่ขึ้นให้ในหน้านี้นะครับ อย่างที่บอกเราต้องไปเช็คกันก่อนเนาะ ทีนี้มาที่ power มาที่ เอ พี เอ็ม configuration นะครับ มันอาจจะใช้คำไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่อาจจะใช้คำแนว power management อะไรประมาณนี้ เลื่อนลงมาแถวๆคำที่มันเกี่ยวกับ RTC Alarm อันนี้ดีหน่อยใช้ตรงตัวเลยว่า RTC Alarm จากนี้นะครับจะเห็นว่ามัน disable อยู่ กด enable แล้วมันจะให้ตั้งเวลา อ้าว แล้วเราควรตั้งเวลาเท่าไหร่ดีอะสมมุตินะครับเรามาถึงโต๊ะทำงาน แปดโมงครึ่ง แล้วไอ้แปดโมงครึ่งเนี่ย เครื่องเรามันต้องสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ถ้างั้นเราก็ต้องเผื่อล่วงหน้าไปก่อนสิ ใช่ ต้องเผื่อล่วงหน้า แล้วเผื่อล่วงหน้านานแค่ไหน อาจจะเป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะคิดหนักกันเลยทีเดียว แต่เราอาจจะเผื่อไว้สัก ห้า นาที สิบ นาทีไม่เสียหายครับ งั้นเราขอเผื่อ ห้า นาทีแล้วกัน เมื่อกี้เราบอกว่า แปดโมงครึ่งเนาะ เพราะฉะนั้น เดท อ้อ เดท มันกำลังถามว่าวันที่เท่าไหร่ ปกติมันก็จะมีเนี่ยนะครับ เป็นวันที่ของเดือน อะ everyday หยุดที่ everyday แปดโมงครึ่ง ถ้างั้นเราเผื่อ ห้า นาที เป็น แปดโมงยี่สิบห้า อ่ะ hour มันใช้รูปแบบไหน โอเค รูปแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้างั้นเราก็เลื่อนลงมาที่ แปด นาที เมื่อกี้ ยี่สิบห้า เนาะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ second แล้วแต่ แต่ผมจะใส่เป็นศูนย์ศูนย์แล้วกัน เรียบร้อย ทีนี้แหละครับ คอมของเราเมื่อถึง แปดโมงยี่สิบห้า ของทุกวัน มันก็จะเปิดเอง โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่ม power แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง เราต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้นะ นั่นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเช็คก่อนที่เราจะออกจากตรงนี้ดีๆ คือเราต้องมาดูว่านาฬิกาเราตรงหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วผ่าน กด เอฟ สิบ ออกได้ทันที วิธีการใช้ RTC Alarm ในการตั้งเปิดเครื่องอัตโนมัติก็จะประมาณนี้นะครับ กลับมาพบกับผมได้ใหม่ทาง YouTube พี จี Techs Facebook at PrincegameRAX อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันมาตลอดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ